สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูณัฏฐาพาเรียนไทยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการย่อความค่ะ การย่อความคืออะไร การย่อความคือการเก็บเนื้อความ หรือใจความสำคัญในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง อย่างถูกต้อง ครบบริบูรณ์ตามตัวเรื่อง แล้วนำมาเรียบเรียงใหม่เป็นข้อความสั้น กระทัดรัด โดยไม่ให้ความหมายเปลี่ยนแปลงไป หลักการย่อความค่ะ 1. เขียนคำนำตามประเภทของเรื่อง 2. อ่านเรื่องทั้งหมดอย่างละเอียด อ่านถึง 2-3 เที่ยว เพื่อให้เข้าใจเรื่องให้ตลอด 3. ทำความเข้าใจศัพท์สำนวนโวหารในเรื่อง 4. ถ้าเรื่องที่จะย่อเป็นร้อยกรองต้องถอดคำประพันธ์เป็นร้อยแก้วก่อนจึงย่อได้ 5. สังเกตใจความสำคัญแล้วแยกออกเป็นตอนๆ 6. สรรพนามบุรุษที่ 1 2 จะต้องเปลี่ยนเป็นบุรุษที่ 3 หรือเอ่ยชื่อ 7. ถ้าคำเดิมเป็นคำราชาศัพท์ให้คงไว้ 8. ข้อความที่เป็นคำพูดในเครื่องหมายอัญประกาศ ต้องเขียนใหม่ซึ่งเรียกว่าเปลี่ยนเลขในเป็นเลขนอก 9. เรื่องที่จะย่อถ้าไม่มีชื่อเรื่อง ผู้ย่อต้องตั้งชื่อเรื่องเอง ประโยชน์ของการย่อความ ประโยชน์ของการย่อความ 1. ช่วยให้การอ่านการฟังได้ผลดียิ่งขึ้น ช่วยให้เข้าใจและจดจำข้อความที่สำคัญได้ หรือฟังได้สะดวกรวดเร็ว 2. ช่วยในการจดบันทึก เมื่อได้ฟังหรือศึกษาวิชาใด รู้จักจดข้อความที่สำคัญลงในสมุดได้ ช่วยในการเขียนตอบแบบฝึกหัดหรือข้อสอบ ช่วยเตือนความจำนักเรียนอ่านหนังสือแล้วทำบทย่อๆเป็นตอนๆ ช่วยประหยัดเงินในการเขียนข้อความในโทรเลขถ้ารู้จักการย่อความ คำนำการย่อความนะคะจะเป็นตัวอย่างเนาะ 1. ถ้าเป็นการย่อความเรียงร้อยแก้วธรรมดาให้ขึ้นต้นว่า ย่อเรื่องของใคร จากหนังสือหนังสืออะไรหน้าหน้าอะไรและมีความว่าอย่างไรนะคะ 2. ถ้าย่อจดหมายต้องขึ้นต้นคำนำนะคะ คือจดหมายของใครส่งถึงใครลงวันที่เท่าไหร่ เดือนพศและมีความว่าอย่างไรนะคะ 3. ย่อคำประกาศแถลงการคำสั่งระเบียบจะขึ้นต้นว่าย่อคำประกาศของใคร แก่ใครลงวันที่มีความว่าอย่างไร ย่อคำปราศัยสุนทรพจน์พระราชดำรัสก็จะขึ้นด้วยคำปราศัยของใครสุนทรพจน์ของใครพระราชดำรัสของใคร มอบให้แก่ใครเนื่องในณวันที่และมีความว่าอย่างไร ย่อปาฐกถาคำบรรยายคำสอนก็เริ่มด้วยคำบรรยายของใครเรื่องเป็นอย่างไรเรื่องอะไรแก่ใครที่ไหนณวันที่เวลาและความว่า 6 ย่อคำประพันธ์ขึ้นต้น ประมาณคำประพันธ์ประเภทอะไรโคลงฉันท์กาพย์กลอนร่ายก็ว่าไปนะคะเรื่องอะไรของตอนมีความว่าอย่างไรตัวอย่างการย่อความค่ะย่อเรื่อง ระวังอันตรายจากแอลกอฮอล์เช็ดแผลจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันที่ 7 มีนาคม 2546 หน้าที่ 6 ความว่าตามท้องตลาดในขณะนี้มีการขายแอลกอฮอล์กันโดยเสรีทั้งเมทิลแอลกอฮอล์และเอทิลแอลกอฮอล์เอทิลแอลกอฮอล์นั้นเป็นแอลกอฮอล์ที่ใช้สำหรับร่างกายมนุษย์ได้ส่วนเมทิลแอลกอฮอล์นั้นเป็นแอลกอฮอล์สำหรับชนิดมีพิษใช้สำหรับอุตสาหกรรมต่างๆซึ่งผู้ผลิตและผู้ขายไม่ควรนำแอลกอฮอล์ทั้งสองชนิดมาใช้แทนกันเพราะจะทำให้ผู้บริโภคได้รับอันตรายได้ถึงแม้ว่าทางราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะควบคุมแต่ก็ยังมีการใช้หรือขายผิดประเภทอยู่บ้างฉะนั้นทางสำนักงานคณะกรรมการผู้บริโภคจึงใคร่ขอเตือนผู้ผลิตและผู้ขายขอให้ใช้ความระมัดระวังในการขายเมทิลแอลกอฮอล์ซึ่งจะเป็นพิษต่อผู้บริโภคได้นักเรียนเห็นไหมคะว่าตามตัวอย่างตรงนี้นะคะอาจจะเป็นบทความหรือเป็นเนื้อเรื่องหรืออาจจะเป็นจากข่าวเห็นไหมคะเนี่ยเขาจะเริ่มต้นมาแล้วเขาจะบอกที่มาบอกฉบับวันที่ชัดเจนเลยเห็นไหมคะแล้วเขาก็จะสรุปเป็นใจความสั้นๆสำคัญมานะคะจากตัวอย่างตรงนี้หวังว่านักเรียนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะและเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ